Had a drink with. And
สวัสดีค่ะ มาพบกับ pui uk supon channal นะคะ Good morning everyone นะคะ สวัสดีสงกรานต์ Day นะคะ สงกรานต์ Day Water Festival Thailand นะคะ ก็ วันนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกสนานกับสงกรานต์นะคะ กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ แล้วก็ ถือว่าหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีนะคะ แล้วก็ ทุกคนจะมีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตกับครอบครัวนะ ส่วนปุ้ย ก็จะโทรกลับบ้านเหมือนกันนะคะ ต่อให้อยู่ต่างประเทศก็ยังจะ ก็โทรไปเล่นกับคุณแม่คุณพ่อนะคะ ก็ ปกตินะคะ น้องชายน้องสาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะ ค่ะ <laughs> ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ UK นะ หวังว่าทุกคนคงจะ happy happy นะคะ
Kevin O'Key and Seamus Wright revealed to the IRA details about a covert British Army operation in which a mobile laundry van called Four Square was used to spy on the IRA. The IRA then ambushed the van, killing a British soldier.
ค่ะต่อไปนะ คะ ตัวนี้เลย ปึ้งนะ คะ
It was a propaganda coup for the Republicans. Kevin may have thought his role in exposing the army spying operation had saved him,
ปากปุ้ยจะ แห้งมากนะ เพราะ มัน
but the IRA
หนาวนะคะ หนาวแล้วเมื่อวานนี้ก็ฝนตกด้วยนะ ไม่รู้ว่าที่ไทยเป็นยังไงบ้างนะคะสงกรานต์
I had said to him,
แหละ อย่างนี้ค่ะ
the IRA
ต่อไปนะรองพื้นนะ
This is it, I'm not going to. This is what they're definitely looking for me.
อันนี้วันนี้นะคะ ปุ้ยมาในเสื้อคอนเทนต์สงกรานต์นะคะ โย่นะคะ
And that was the day the IRA said he was under arrest.
สงกรานต์ เสื้อสงกรานต์นะ คะ
I never seen him again. That was all.
ปีที่ปุ้ยก่อนปุ้ยจะมาต่างประเทศนะ ปุ้ยได้บอกมีรูปสงกรานต์นะคะ ถ่ายกับครอบครัว
The family said nothing to the police because they were afraid and because of rumours thought had been spread by the
นะก่อนที่จะ มานะ แล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวเกาะล้านนะคะ ที่พัทยานะ
Then, on Friday, a surprise call to Mary McKee from her son
คะ แล้วก็ ก่อนสงกรานต์ นะคะปุ้ยก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนที่ปุ้ยจะมาต่างประเทศนะ อันนี้ปุ้ยพูดถึง ครั้งแรกเลยนะ ก่อนที่ปุ้ยจะมาที่ต่างประเทศนะ ซึ่งกว่าจะทำวีซ่าผ่าน โอ้โห ยากมาก <laughs> ตอนนี้ก็นะคะ ก็เย้ ก็ดีค่ะ เดี๋ยวเริ่มจะได้ใบเอกสารอะไรครบแล้วนะ มันก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ ค่ะ ต่อไปนะ เดี๋ยวปุ้ยลงแป้งฝุ่นเลยนะคะ
And pray and
สวัสดีสงกรานต์ไทยนะคะ รวยๆปังๆกันทุกคนนะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ทั้งเพื่อนๆนะคะ แล้วก็
Traditionally, informers say.
ญาติพี่น้องนะคะ คุณพ่อคุณแม่น้องชายน้องสาวนะ
From your perspective,
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะสงกรานต์นะ
Yes, you were warned about that before when you joined the IRA. You were told all what could happen to you. You could be arrested, you could be prison, you could be beaten, you could be taken away, shot dead somewhere.
แน่นอนล่ะ ถ้า สงกรานต์ก็ต้องแบบว่ามีปาร์ตี้ใช่ปะ ปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆนะ ใช่ไหมร้อง
But
เพลงคาราโอเกะนะ
you're going to
นั่งดื่มกันอะไรอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ทำอาหารกินในครัวเรือนนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมอย่างไทยนะคะ ไปวัดนะคะ ช่วงเช้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปทำบุญกันนะคะ
I couldn't tell you, I wasn't in command.
ต่อไปนะ
No saying about it. I wasn't close to
ปุ้ยลืมตัวนี้
It was up to the people that were in charge to do what they thought was right.
ตัวนี้ค่ะ
They thought they were doing right.
เขียนคิ้วนะ ยังไม่ได้เหลาเลยนะ
Billy
แต่ว่าจัดไปจ้า
generation of IRA activists. Gerry Adams was part of the next generation, though he's always denied being a member.
โอเค
Gerry Adams says he wasn't in the IRA.
นะคะ
Gerry Adams speaking for himself.
โอเค เอาแค่พอได้นะ
Gerry Adams in the IRA. Ask him when he come up and say that to me, face to face. I understand that Gerry Adams joined the IRA around 1966. He rose up the ranks quickly. Here he is accompanied by senior IRA men at the funeral of a volunteer in 1970.
ต่อไปจ้า ตัวนี้เลยนะคะ
In June 1972, the 23-year-old was released to represent the IRA in talks with the British government. Later that same year, the bloodiest of the conflict, he was promoted to the post of OC, Officer Commanding, the top rank of the Belfast Brigade of the IRA.
อันนี้สีแดงออกส้มนะ แต่ว่าถ้าใครอยากปัดแก้มตัวนี้ก็ใช้ได้เลย อย่างนี้ เชื่อเถอะค่ะว่าสงกรานต์ถ้าแต่งไปสวยๆมันไม่สวยหรอกออกไปแล้วปุ๊บ มันเป็นยังไงคะ มันเปียกค่ะ <laughs> มันเปียกนะ
The head of Irish republicanism.
โอ้คิดถึงเมืองไทยจังเลย ตอนนี้คงแบบมะม่วงนะ หน้ามะม่วงนะสงกรานต์ พูดถึงแล้วแบบ
By the IRA,
เปรี้ยว เปรี้ยวปาก
finally stopped the practice in 1981.
เติมฝั่งนี้นิดหน่อยนะ นี่
The
เวลาเราไปท่องเที่ยวจริงๆแล้ว เมคอัพอะ มันไม่เท่าไรหรอกจริงไหมคะ มันก็จะแบบห่วงเที่ยวห่วงดื่มมากกว่า มันไม่ได้แบบมานั่งเอาความสวยนะ เอาแค่แบบพอให้รู้ว่าแต่งนะไม่ดูแบบ
A new winter cold
ว่าเป็นแบบ
at the nuzzle of fjords of my thighs.
เหมือนคน
Soaked red.
<laughs> แบบ ไม่แต่งเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างน้อยมันก็ต้องมีสีสันมั่งอะไรอย่างนี้ชีวิตเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ โอเคไหม แบบนี้ก็ไปเล่นสงกรานต์กับเขาได้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ pui uk supon channal ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอสวัสดีสงกรานต์ไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้pui uk supon channal ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย